อื้อหื
Hello
อ
it's me เฮ้ยอย่ามี โอ้ สวัสดีครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะใน Minecraft 1.11 Survival
ครับ
เย่พบกับไคเปอร์เจ้าเก่าสรุปไอตัวอะไรนะเจ้าของบ้านชื่ออะไรนะ Evoque เหรอ
อีวอกอีเหมือนอินวอเกอร์อีวอก
Evoker ที่บอกว่าต้องผสมอันนี้ก่อนนะ skill กันมาถึงจะ
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ชัดเจนเลยโอ้โหนี่ไม่ได้อยู่แป๊บเดียวนี่โอ้โหมีคนคุมโอ้เดี๋ยวนี่แกมาจากไหนเนี่ยโอเคครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันยิงโอ้โหเกิดมาเต็มเลยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเฮ้ยแล้วของลุงโอ้โหของลุงโอ้โหของลุงหายไปไหนหมดเนี่ยฮะโอ้โหนี่โดนธนูปักหัวเข่าเฮ้ย
นี่ไง อืม
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะลงไปใต้ดินหาของแล้วก็มาทำเอ้ยแล้วก็มาทำของนะครับเพื่อไปจัดการเจ้าบ้านเอ้ย
นั่นไง
โดนเขาจัดการก่อนเลย เห็นได้ข่าวว่าไอตัวโอ้โห ไอโอ้ระเบิดจากไหนเนี่ยผมได้ข่าวว่าอะไรนะไอตัวอะไรนะผู้รักษาปกป้องที่นี่นี่เขาพังประตูได้เหรอครับคุณไคเปอร์
น่าจะใช่นะฮะคือตอนนี้ผมจากที่เขาจะพังประตูผมเนี่ยแหละจะพังบ้านเขาแล้วเนี่ย
อ๋อโอ้ย ขอบวกก่อนเถอะเฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยเหี้ยโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราจะลงไปหาเหล็กเอ๊ะรู้สึกว่าเมื่อครั้งที่แล้วผมได้เหล็กแล้วนะ อ๋อนี่ไง
เผาไว้อยู่ใช่ไหมนั่นไง้
โอ แบ่งงานคนละ 6 6
โอเคครับ
แล้วอีก7ก็เอาไว้แยกทำอย่างอื่นแล้วผมจะหาลาได้จากไหนเนี่ยลามะตามที่คุณไคเปอร์ได้กล่าวเอาไว้
เออมันลามะมันอยู่แถวเหมือนอารมณ์แบบที่สูงมีหิมะอะไรประมาณเนี้ยฮะภูเขา
ที่สูง รู้ว่าเสี่ยงแต่คงยังเกิดเรื่อง
นั่นไง อืม
รู้ว่าเสี่ยงแต่
หิวโซ โอ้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 
เรามีเหล็กที่เหลือแล้วทำอะไรดีเนี่ยเดี๋ยวทำชุดเขาะ
เราทำชุดเกาะชุดเกาะ ชุดเกาะ
เป็นไงฮะชุดเขาะ
ชุดเกาะเป็นเกาะฮะแต่ว่าใส่คร่าวๆก่อนก็เป็นชุดเกาะ
อ๋อ ผมใส่ที่หัวก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าเสบียงเราก็จะขาดแคลนนะครับ
ครับเราก็เนี่ยให้ต้นไม้เติบโตตามธรรมชาติแล้วเราก็กิน
เดี๋ยว ปกติเวลาขาดแคลนก็ต้องแบบว่าประกาศตามหาแคนก่อนนะแล้วก็สมัครรับสมัครเข้าแคน
ใช่ฮะ
ขึ้นอยู่กับเลเวลความสามารถอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
นั่นแหละฮะ
<laughs> ก็ไม่ช่วยกันบอกเลยไม่ใช่คนละแคน
อืม
ไอ้ที่เป่าๆอ่ะ
อืมก็แคนเดียวกันนั่นแหละครับ
โอ้โหเกิดมากันเต็มเลยเนี่ยไม่ได้อยู่แป๊บเดียวเกิดกันมาเต็มเลย สรุปนี่บ้านใครนะฮะโอ้ยโอ้โอ้พี่เฮ้ย
เราต้อง
นี่มันบ้านของพวกพี่ จัดซิจัดสักดอกซิไคเปอร์
มา
ไคเปอร์วิ่งมาแล้วครับ
อืม
ที่นี่นี่ ซอมบี้เกิดกันมาเต็มเลยผมต้องใช้ไฟแล้วไปเดี๋ยวขึ้นไปดู Invoker หน้าตาเป็นยังไง Invoker ดูสิ หน้าตาเป็นไงออกของอะไร Invoker
ระวังเขาจะออกเวกนะฮะน่ะ
อ้าว เฮ้ย
เขาย้ายที่เหรอ
เฮ้ย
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 เอาแล้วไงฮะ
นี่ไงนี่ไงยืนอยู่คนเดียว รู้ว่าโอ้โหบอกโอ้โหนี่
โอ้นี่ไง
เป็นนิสิตเพิ่งจบใหม่ปะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเขาแต่งตัวแบบว่านิสิตเพิ่งจบใหม่อะฮัลโหลฮัลโหล
ทำไม อื ม
it's me เฮ้ยอย่ามี โอ้ to go over everything everything เฮ้ยเฮ้ยอย่าเปิดดิโอ้โห
<laughs>
เอาฮาเอาฮาฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนะปิดเอ้ยเล่นอะไรเนี่ยฮะ
เขามองผมแล้วลงมาตีหลัง
โอเคฮัลโหล
อ่า
นี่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 เล่นเข้ามุมครับเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุมโอ้โหเข้ามุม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 ปุ๊ ไปแล้วผมไปเอาของของผมก่อนไปเอาขวานอ้าว เดี๋ยวผมเข้าไปเอาขวานก่อนครับขวานด้านบน
นี่ไง
เฮ้ยโดนเวกฆ่า โถ่เฮ้ยเวกเหรอโอ้ย เฮ้ยตีบาตีกลับไม่โกง จ้ะโอ้นี่ไงของโอ้ของใครบ้างเนี่ยเอาของฉันของฉัน
ของผมทั้งนั้นเลย เอาไปก่อนเลยฮะ
เอาละเอาละเอาละลุงโอ้ยลุงเก็บให้โอ้ยเวกมาเวกโอ้ยโอ้ย โอ้โหเสียง คือเสียงอะไร เฮ้ยมาแล้ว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  อยู่ไหนใครวะโอ้เฮ้ยซอมบี้อะไรเนี่ย เฮ้ยซอมบี้วิลเลเจอร์แบบชุดใหม่ครับโอ้โหหน้าตาดีกว่าเดิมเฮ้ยเหมือนเป็นผู้ปกป้องที่นี่โอ้ตัวโซมมอมแมมมากเลยพี่ไปทำอะไรมาเนี่ยตกบ่อมาน้องโอ้
ไหน อืม
ตีด้วยกระดูกอ่ะไม่ข้ามมาไป พี่ไม่ใช่หมาน้องไม่ใช่หมาเหรอพี่แต่ทำไมพี่ซกมกเหมือนหมาเลยเฮ้ยเลือดเหลือติดเดียวโอ้โหแป๊บเดียวมันมาบุกกันเต็มเลยโอ้โถเอ้ยที่นี่เป็นของเราแล้วนี่นะ
นี่ไง เยอะมากฮะ
เฮ้ยที่นี่เป็นของเรา ที่นี่เป็นของเราแล้วนะไคเปอร์
นั่นไง
โอ้โห รู้สึกไคเปอร์จะโดนลุมล้อมกับโอ้โหแฟนคลับที่ไคเปอร์โอ้โหไอ้นี่ก็มา
โอ้ย นี่ไง
ขอกอดหน่อยเฮ้ยโอ้ไคเปอร์มีแฟนคลับมาครับไคเปอร์ไคเปอร์ไคเปอร์ตอนนี้ไคเปอร์จนมุมแล้วครับ
โอ้โห จนมุมแล้ว
ไคเปอร์จนมุมแล้วโอ้โหเขาก็โดนข้ามไปได้อย่างโอ้โหสุดยอดครับ
โอ้ย
แล้วไคเปอร์ทำไงต่อไคเปอร์ทำไงต่อนี่นี่
หนีสิฮะ
นี่แล้วไคเปอร์ก็จนมุมอีกรอบนึงครับเฮ้ยไม่จนมุมครับ ไคเปอร์ล่อซอมบี้เข้าช่องแคบครับ ไคเปอร์ฉลาดมากครับโอ้โหเป็นการต่อสู้ในภายในนี้ครับโอ้โหห้องคลังนะฮะการต่อสู้ในห้องคลังครับโอ้ไคเปอร์ตีไปตีมาครับสักพัก
นี่ไง ผมเสียวตีโดนพี่กันไม่รู้นั่นไง
ตีผิดตัวมันวิ่งมาแล้ว ฉันรู้ว่าแก
ผมว่าแล้ว
ฉันคิดว่าแกมาระดับ3บล็อกไม่ได้เว้ยนี่แกมาระดับ3บล็อกไม่ได้ปากกว้าง
เรียบร้อยฮะ
ปากเหม็นนะแก ทำไมเราต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
ลงมานอนใหม่ฮะ creeper ยืนอยู่บน
โอ้โห โอ้โห
ลุงอย่าเพิ่งตายนะ
โอ้โห
ขึ้นมานอนใหม่เร็ว
โอ้โหเดี๋ยว
ขึ้นมานอนใหม่เลยฮะ
โอ้
นั่นไงฮะ
อ้าว
ใช่ครับ creeper ยืนอยู่บนเตียงครับผมเกิดมาจากเตียงก็นั่นแหละฮะ
ไกลเลย <laughs> นี่ทุ่งแสนตะวันเลยเนี่ยโอ้โหเฝ้าเตียงเลยเหรอพี่ฮะ พี่เป็นองครักษ์ของผมนะพี่นะเอาไปเลยโอเคนอนครับนอนครับอ้าว you may not rest now there are monster nearby
นี่ไง
no no โอ้โห
คนนี้ไง
เฮ้ยลุงว่าเอาไปวางไว้อยู่ที่ห้องแถวโอ้โห
นี่ไง
ห้องโถงนี่มันก็กว้างใหญ่เหลือเกิน เฮ้ยของหายหมดเลย
เราจะเอาห้องไหนดีล่ะ
อ่ะ เอา704อ่ะ
ก็อุ้ย เนี่ยคนนี้เขายืนอยู่เนี่ยเราเลยนอนไม่ได้เนี่ย
เช้ามีเรื่องราวเอา8 โมงเช้าครับอ้าวไปละ เมื่อคืนไปเลยเอ้ยเมื่อคืนไปเล่นคอนเสิร์ตตอนนี้เพิ่งกลับอันที่จริงไม่อยากกลับไม่อยากอยู่ต่อครับนี่อุ้ยอุ้ยมันตีได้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 
นี่ไงได้ละ
ไอ้อย่าปะโถเอ้ยนี่ก็ยิงจังเลย อย่าเอ้ย โอเคโอเคโอเคทางนั้นแล้วก็แผนการวันนี้เราต้องคุมชั้นแรกให้ได้เหมือนเดิมครับ เมื่อครั้งก่อนผมคิดว่าผมยึดชั้นแรกได้แล้วแต่ยังไม่ได้นะครับแสดงว่าต้องทำใหม่หมดเลยครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บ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 นะนี่
ได้รู้สึก
ไฟ
creeper อยู่เยอะมากครับแถวนี้
ใช่ใช่ใช่ห้องไหนห้องไหนห้องไหน
เดี๋ยวเราตรงไปแล้ว
วางไฟก่อนวางไฟก่อนวางหนึ่งไฟอ่ะโอ้ยอย่า
นั่นไงฮะ
ฉันเกลียดแกโอเคครับตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปปักไฟนะครับเพราะว่าพื้นที่แห่งนี้มันมืดหมดเลยครับเดี๋ยวห้องนี้ปักไฟกันเอาไฟมากันนะเอาไฟที่ลุงฝากไว้มา เอาไฟมาเร็ว
โอ้ยเอ้ยลุงล้างล้าง
ว้า โอ้ย ทำไมมันเยอะมากเนี่ยข้างหลังโอ้โหเดินผ่านเลยเอาไฟมาก่อนเร็วเร็วปักไฟเร็วเร็วเร็ว
อ่ะ
ไฟ เรียบร้อยครับปักยางตรงนี้สถานีปักยาง
เอาละ ปักแล้วปักแล้วฮะตรงนั้นปักแล้ว
โอเค รูโบ
ข้างใน
ตรวจสอบ test test 1 2 3ตรงนี้ยังปักเลย
ไม่ได้เป็นคนขี้เกเลย อุ๊บ
ตรงนี้ต้นไม้โตแล้วเดี๋ยวตรงนี้เป็นที่ปลูกโอ้โหเขียวๆแหม นี่โอ้โห โอ้โห
ไหนฮะ
โอ้โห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 
อุ๊
โอ้โห
โอเคเขามองใครเขามองลุงหรือมองผม
โอ้ มองเกาสิ ตอนนี้เราได้ปักไฟเต็มชั้นแรกแล้วนะครับเหลือแค่ชั้นบนนะครับ เฮ้ย
อุ๊ย เกิดต่อหน้าต่อตาผมเลย
นี่เราต้องวิงเวียนอยู่ในบ้านนี้เหรอ ไม่แก้ให้อีกวนเวียน
ฮะ วนเวียนฮะ ผมกำลังเชอะ
เอ้ย โอเคครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราขึ้นไปชั้น2นะฮะจะได้ทำภารกิจเสร็จสัก2ภารกิจเลยวันนี้
ครับผม
เร็วๆๆชั้น2มีห้องไหนที่ยังไม่ได้ปักบ้างโอ้โหเป็นรูพุนเลยแหม open air จริงๆบ้านเราโอ้โหฮัลโหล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 
ครับ
ทำอะไรอยู่
ยู ยู ยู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 
เร็วปักไฟครับ
โอเค
โอเคครับใกล้จะครบทั้งชั้น2แล้วนะครับภารกิจชั้น2เราจะเสร็จสิ้นแล้วครับอีกไม่กี่นาทีนี้เหลืออีก3เท่านั้นครับเอ๊ะทำไมก้านตามใครเอ่ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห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 
เฮ้ยโอ้ โห
โอ้ย หัวใจจะวาย
ก็แปลว่ายังเอ็กอยู่ฮะ
เฮ้ย ยัง
จะวายแล้วไงฮะ
หัวใจจะวายก็คือจะเอ็กอยู่
ใช่ครับ
เฮ้ยพี่ก้านเยอะมากเลยอะ เรียบร้อยครับภารกิจของเราเสร็จสิ้นสักทีครับแปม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 สรุป part นี้เราจะอาจจะบอกว่าจะลงไปข้างล่างบ้างอะไรบ้างสรุปไม่ได้ไปเลยอยู่แต่ในบ้านวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย
ฮะ เพิ่งจะเคลียร์เสร็จนะฮะ
เพิ่งจะเคลียร์เสร็จจริงๆ
โอเค
เฮ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวผมทิ้งท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปเวลาของเราหมดแล้ว
หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิ
เฮ้ย อันนี้จริงก็อยากให้ถ่ายนานนะครับคุณผู้ชมครับแต่ผมไม่มีเวลาครับต้องไปทำงานอย่างอื่นด้วยครับอย่างที่คุณผู้ชมทราบครับตอนนี้ผมอาจจะหัวเกรียนนักเรียนไทยอยู่ก็ได้
ครับ
โอเคเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีไคเปอร์คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ทำไมมันลอยอย่างเงี้ย
วางผิดอัน
แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับ Minecraft Survival อะไรนะ 1.1
1.11ฮะ
Survival ครับแล้วอย่าลืมนะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์จากเกมด้วยถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีเล่นต่ออีกอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยครับผม
ครับ
หวังว่า part หน้าเราคงตามหาลามะได้แล้วนะครับไปครับไพเปอร์ครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับคุณผู้ชมครับ
บ๊ายบายครับ